ก็สวัสดีทักทายทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Blue Blade Player ในเกม Elf Portal part ที่ แปด นะครับผมคิดว่า part นี้น่าจะเป็น part จบแล้วนะเนี่ยเหลือ สาม ด่านเองเนี่ยไม่พูดมากเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะอืมวันนี้ต้องจบไม่ใช่ part นี้ต้องจบ part นี้ต้องจบ ถ้าเทียบกับด่านอื่นผมว่าด่านนี้มันดูโล่งๆนะแล้วมันโล่งๆแบบ แบบงงๆอะ แต่อย่างเนี่ย แต่อย่างน้อยที่เห็นอยู่ตอนนี้คือถ้าเราลงข้างล่างนี่คงไม่มีสิทธิ์ขึ้นเลยนะเพราะงั้นเราจะเริ่มจากขึ้นข้างบนก่อนละกันนะครับผม อืมฮึฮึฮึทางนี้ หวังว่าจะหลบไอ หัวกลมสีแดง หวังว่าจะหลบพ้นนะ เออใช้แผนเดิมเราแล้วกันนะ วางบันได โอ้ยแค่นี้ก็ไม่ทันเนาะ แต่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้นานหรือไงวะเนี่ย รอบนี้ต้องทันนะเทคเดียวผ่านพอ หลายเทคพอ เบื่อ หลายเทคมันเบื่อ เทคเดียวผ่านพอนั่นแหละเลิศครับผม ตอนนี้เรามีบันไดสองอันแล้วเราจะบริหารยังไงให้คุ้มที่สุด นี่แหละโจทย์แรกของเรานะ อืมยังไงดีวะ โอเคนึกออกแผนหนึ่งแผนเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วกัน ลงข้างล่างเลยแล้วกัน ผมจะไปเก็บทางอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับผม อุ้ย อุ้ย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  ตกใจจริงนะเมื่อกี้เนี่ย โอเคไปเก็บจุดวาร์ปจากทางอีกฝั่งหนึ่งก่อนละกันนะครับผม ไม่มีบันไดไม่มีบันไดน่าจะผ่านไม่ได้เพราะฉะนั้นต้อง มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องวางจุดวาร์ปก่อนนะนะ อืมวางวางแล้วกันนะ มันจำเป็นในช่วงเวลานี้ แต่ต่อไปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ฮึบ ไปกันเลย แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม ฮึบ ทันอยู่ทันอยู่เทคเดียวผ่านครับผม ในตอนนี้มีประตูวาร์ปเรียกได้ว่าอันเดียวแล้วก็บันไดอีกอันเดียว เออบันไดอีกสองอัน เราจะบริหารจัดการยังไงให้คุ้มค่าที่สุด อืม ทุกคนตอนนี้ผมมีความสงสัยอย่างหนึ่ง แบบว่าถ้าผมอยู่ใกล้ตัวระเบิดนั่นน่ะผมจะโดนแรงระเบิดไปด้วยหรือเปล่า นี่ก็ว่าทดสอบกันเลยแล้วกันนะ อันนี้จำเป็นต้องทิ้งบันไดอันหนึ่งไว้ตรงนี้อ่ะ ถึงจะน่าเสียเสียดายก็เหอะเนอะ แต่มันจำเป็นจำเป็นจำเป็น แล้วก็ ทำให้มันวาร์ปมาระเบิดตรงนี้ นั่นแหละ แล้วเราก็จะลงไปตรงนี้ ผมเก็บบันไดได้เหรอ ผมคิดว่าผมน่าจะเก็บบันไดไม่ได้นะ หรือว่าถ้าผมลงไปแล้วลงไปต้องวางบันไดตรงนี้ไว้อันนึงอีกที ก็ไม่ได้อีกนั่นแหละ มันจะไม่ต้องใช้บันไดสองอันไม่ใช่เหรอ บันไดอันนึงวางตรงนี้ อ๋อมาเก็บบันไดนี้ก่อนไง โอเค เอาแล้วยังไงต่อ วิเหมือนจะได้อยู่แล้วเหมือนจะได้อยู่ นี่ไงนี่ไง เนี่ยเก็บอีกอันนึงเก็บกลับ จะใช้อีกอันนึงตรงนี้อีกอันนึงไปวางตรงนู้นน่ะ เว้ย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 ใช้เวลาน้อยกว่าที่คิดนะเนี่ยเลิศครับผม ผ่านไปอีกด่าน <laughs> อีกสองด่านก็จบเลยครับผม ก่อนอื่นเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันนะขึ้นไปเก็บข้างบนนี้ขึ้นยังไงวะ น่าจะต้องอ้อมมานะงั้นเก็บข้างล่างก่อนแล้วกัน ตรงนี้ตรงนี้ต้องระเบิดหรือเปล่าเนี่ยระเบิดยังไงมันร่วงลงมาจากด้านบนไม่ได้นี่ด้านบนมันติดไม่ใช่เหรอ ก็ทำให้งงอีกอะ นี่แหละยิ่งใกล้จบยิ่งเป็นเรื่องเลยเนี่ย อืม ลงข้างล่างก่อนแล้วกันนะ วางบันไดอืมเดี๋ยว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 บันไดมีอันเดียวอ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ วางจุดวางไว้ตรงนี้ เก็บบันไดกลับ แผนนี้จะรอดไหมเนี่ย แล้วก็วางจุดวางไว้ไว้ตรงไหนก็ได้มั้งเนี่ย อืมให้มันระเบิดตรงนี้นะ แล้วเราก็ลองไปเก็บเหรียญข้างล่างนั่นน่ะ เออ อุ้ยอุ้ยเอ้า เว้ย เว้ย <laughs> ควรวางจุดวางไปข้างบนก่อนไหมอ่ะ เฮ้ย โอเครอบนี้เราจะมาลองตั้งสติดีๆกันนะครับผม เราจะค่อยๆลงกัน ค่อยๆลงเอาไม่ได้โอ้ย สติขนาดตั้งสติยังขนาดนี้ เอาละคราวดีตั้งสติให้ดี แบบนี้ต้องทันนะ ผมต้องวางจุดวาร์ปไว้ก่อน วางจุดวาร์ปไว้อันหนึ่ง รู้สึกว่าใช้เปลืองมากเลยนะเนี่ย ไม่ทันนะ ต้องไปไกลกว่านั้นเหรอ อืมหลายรอบแล้วนะหลายรอบแล้ว โอเคอันนี้คือเท่าที่ผมนึกออกกันนะ เฮ้ย ตรงนี้อาจจะต้องใช้สมาธิเยอะหน่อยนะ อืม มันมันไม่ควรทำแบบนี้เหรอหรือว่ายังไง มันไม่ถูกเลยที่ทำแบบนี้ เราเราเดินเกมผิดหรือเปล่า คือเกมนี้เขากำหนดมาไว้ว่าวิธีนี้ไม่สามารถผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ งั้นผมจะลองวิธีเดินผ่านไปเลยแล้วกันนะ เดินผ่านไปเลย ไม่ได้เหมือนยี่ อืม มาลองใช้วิธีเดินผ่านอีกรอบหนึ่ง ผมต้องเดินให้ไวกว่าเดิมประมาณนี้ เออเออเออมีบันไดหนึ่งอยู่บันไดหนึ่งขึ้นเลยขึ้นเลย เฮ้ยแผนนี้ work แผนนี้ work ครับผม เลิศอยู่เลิศอยู่ แล้วก็หลบให้พ้น แล้วก็ไปกันเลย แล้ว แล้วสรุปต้องทำยังไงต่อเนี่ย ระเบิดตรงนี้เหรอ น่าจะต้องระเบิดตรงนี้กันนะ งั้นก็ทำแบบนี้ ทำแบบนี้คิดว่าน่าจะระเบิดได้นะน่าจะน่าจะ ลองทดสอบกัน มาลองทดสอบกันว่ามันจะระเบิดได้ไหม ตูม ต้องใช้เยอะนึงนี่ ผู้ใช้ระเบิดโคตรเปลืองเลยเว้ย ก็เอาเฮ้แบบนี้ก็ได้ อุ้ยจะอืม วางผิดวางผิด เออหวาดเสียวเว้ย ไประเบิดซะ ตูมนั่นแหละ เหลือจุดวาร์ปอยู่อันเดียว กับบันไดอยู่อันเดียว ต้องไปเก็บจุดวาร์ปอีกแล้วบ้างเนี่ย เอายังไงน่ะถ้าเราไปเก็บจุดวาร์ปแล้วเรา ไม่เหมือนว่าเราทิ้งบันไดเหรอ มีความจำเป็นอะนะเหมือนมีความจำเป็นแต่ต้องจะต้องทิ้งบันได เฮ้ยหรือเปล่าวะ เก็บบันไดตรงนี้กลับมาตรงนี้เอ้าก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งนี่ เราระเบิดตรงนี้ไปแล้วอ่ะเนอะเรากลับมาตรงนี้ได้โอ้โห ก็นึกไม่ออกเนอะ ลงตรงนี้ได้เลยสบายๆแต่เนี่ย แล้วก็วางจุดวาร์ปตรงนี้อ่ะ จุดวาร์ปตรงนี้กลับไปเก็บตรงนี้อ่ะ แล้วก็วาร์ปกลับขึ้นมา ราบรื่นกว่าที่คิดเลยเนี่ยเดี๋ยวอย่าชะล่าใจเชียว ราบรื่นทีไร มักบรรลัยทุกที เอาล่ะเหลือบันไดอันนึงกับอ่าจุดวาร์ปอันนึง ใช้เป็นประโยชน์ที่สุด บันไดตรงนี้ อ้าว แล้ว แล้วมันจะระเบิดเหรอ ฮะ ยังไงอ่ะ แล้วมันจะหล่นกับกระแทกกับอะไรอ่ะกระแทกกับบันไดอ่ะ ถ้าจะให้มันกระแทกกับบันไดแล้วก็เราต้อง วางจุดวาร์ปกลางอากาศ วางจุดวาร์ป ประมาณนี้เอาไม่ได้นี่หว่า หรือว่าต้องวางสองขั้นตอนวะ เออเป็นไปได้นะ ยังไงมันก็ต้องมีที่ให้มันกระแทกอ่ะ ถ้าหัวแดงมันหล่นลงตรงพื้นข้างล่างมันก็จะระเบิดอยู่ตรงพื้นข้างล่างนี่ งั้นวางจุดวาร์ปตรงนี้ เดี๋ยวบันไดตรงนี้วางบันไดตรงนี้ บันไดตรงนี้แล้วกัน ที่เหลือก็แค่ไปวางจุดวาร์ปให้ หัวกลมสีแดง ลงมาระเบิดซะ เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์จบได้ ไปซะ ตูมเลิศ <laughs> จบได้ครับผม เคลียร์ไปแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะด่านสุดท้ายอ่ะ ด่านสุดท้ายใช่ไหมเอ่ย จริงด้วยด่านสุดท้ายครับผมเอาละต้องจบใน part นี้แหละ ต้องจบใน part นี้แหละ เปิดเข้ามาด่านสุดท้ายก็ดูงงๆนะ ก็ไม่รู้อะไรหรอกแต่ก่อนอื่นก็ต้องไปฟาร์มก่อน ของที่เก็บได้ก็ต้องไปเก็บมาให้หมดก่อนนะเนอะ ใจเย็นนะ <laughs> ด่านที่แล้วฉันตายกับแกบ่อยมากนะ หัวกลมสีแดง ไว้ใจไม่ได้เด็ดขาด เออที่เดินมันเยอะก็แบบสบายขึ้นนะเนอะ ที่เดินแคบๆนี่ลำบากเลย ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไป ฮึบ รีบกลับเลย ดีแล้วมันเป่าอะไรไม่ได้อะ ถ้า <laughs> เป็นตัวที่เป่ากระสุนได้นี่ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อ่า เก็บได้เยอะแล้ว ที่เหลือก็วางแผน ทำทำให้ไอตัวระเบิด ทำให้ตัวระเบิดไประเบิดบล็อกตรงนั้น ทำยังไงวะ มีบันไดสองอัน แผนเดิมแผนเดิม นี่นี่เนี่ย แล้วเราก็วางจุดวาร์ปตรงนี้เลย ค่อยๆขยับลงมาทีละขั้นนะเนอะ เออ โอ้โหเทคนิคนี้ใช้ดีมากครับผม เทคนิคนี้โคตรจะมีประโยชน์เลย เอ้ย ดีแหละนี่แหละ หรือว่าต้องเอาลงมาข้างล่างอีกวะ ลงข้างล่างกว่าเดิมไหมอ่ะ ผมว่าต้องล่างกว่านี้นะ เนี่ยประมาณนี้อ่ะ เออประมาณนี้แล้วกันเนอะ เดี๋ยวจะพามันระเบิด เอ้ยมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่อืมเดี๋ยวมันก็มาไม่ต้องใจร้อนนะ ตูมไปทีนึง ตูมไปทีนึง ฮะ เออคือ แล้วต่อไปยังไงนี่ ต่อไปต้องยังไงเนี่ย เอายังไงวะ เอางงๆอยู่นะ มันมันไม่ระเบิดอยู่ข้างในปะต้องเอาเข้าไปข้างในอย่ามั้งเนอะ เห็นทีว่าน่าจะต้องเอาเข้าไปข้างในอ่ะ งั้นก็ต้อง วางระเบิดไว้ข้างบน ก็จะมีบันไดอีกอันนึงนี่ อืมเว้ยเว้ยเว้ย อ่ะนึกออกอยู่วิธีเดียวครับผม วางจุดวาร์ปไปตรงนี้ ค่อยเก็บบันได เก็บบันไดให้หมด เดี๋ยวเราจะวาร์ปขึ้นไปตรงนั้น จะวางบันไดตรงนี้เอาวาร์ปวางตรงนี้ ให้มันหล่นลงมาตรงนี้ระเบิดตรงนู้น แล้วไปรับมันมาจากตรงนู้น ให้มาระเบิดตรงนี้ ไม่งงนะครับผม โอเคเลยโอเคเลย เนี่ยจะเคลียร์ได้อะ เคลียร์ปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้ได้อะ ตูมเรียบร้อย ไปได้แล้วครับผม เดี๋ยวจะไปก็จะไปต้องทิ้งบันไดอะนะอืม แถม แถมประตูวาร์ปไม่มีแม้แต่อันเดียวโอ้โหไปแบบ ตัวเปล่าเลยนะเนี่ยไปเก็บเอาข้างหน้า มีวาร์ปสองอัน แล้วมีบันไดสองอัน ก็ต้องวางวาร์ปอันหนึ่ง เก็บบันไดตรงนี้จะได้วาร์ปกลับขึ้นมา เออเนี่ยเออเนี่ย บันไดสองอัน เฮ้ยไม่ถึงว่า เฮ้ยเราจะไปข้างบนก่อนแล้วถ้าเราวางจุดวาร์ปก็ไปได้นะ แต่ที่นี่คือที่นี่มีของให้เก็บเพราะงั้น ไปที่ที่มีของให้เก็บก่อนแล้วกันนะ นี่ เอาเอาไหนก่อนดีล่ะ ซ้ายหรือขวาประตูวาร์ปหรือบันไดดีล่ะทีนี้ นึกออกละ วิธีนี้ จริงๆนึกเป็นชั่วโมงอะนะวิธีนี้เสียประตูวาร์ปไปอันหนึ่งแต่เราจะได้บันไดครบทั้งสามอันเลย เอาวิธีนี้ละ เนี่ยวิธีนี้เลย ได้บันไดครบสามอันแน่นอน แผนเดิมแผนเดิม แผนนี้ต้องใจเย็น ในจังหวะห้ามพลาดแม้แต่ เสี้ยววินาทีฮึบ ฮึบ ค่อยๆเลย ลุ้นอยู่นะเนี่ย แบบนี้ก็อันตรายมากเลยนะนั่นน่ะ เก็บเก็บนี่ เก็บประตูบ้านไปหนึ่งได้บันไดมาสามอันหนึ่งสอง สามเหลือประตูวาร์ปอีกอันหนึ่งอ่ะ หัวดีใช้คุ้มๆเลยครับผมเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมครับแบบนี้ จบเกมแล้วใช่ไหม จบเกมแล้วใช่ไหมเนี่ย ถ้าผมกดเข้าไป เออก็ด่านเดิมหมดแล้วครับผมหมดแล้ว จบแล้วครับผม <laughs> โอ้รู้สึกภูมิใจสุดเลยเล่นจนจบได้ โอเคนะครับผมในที่สุดก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเกม Elf Portal จบลงใน part ที่แปดนะขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูมาจนถึง ตอนนี้เลยแล้วก็ขอบคุณคนที่ ช่วยไขปริศนาด้วยแล้วกันนะเออ ไอ้ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะ เดี๋ยวจะพยายามอ่ามา cast อีกสัก หลายเกมอยู่หรอกนะหาเวลามาทำผู้ส่วนมากเวลาจะเอาไป stream ซะหมดเลย ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ ในเกมต่อไป สำหรับเกมนี้ไปละ